อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นป .ห้า อ่าซึ่งคาบนี้ เราจะเรียนหัวข้อเรื่องการหาค่าประมาณเป็นคาบที่สามแล้วนะคะ คาบที่สามนี้ก็คือเราจะหาค่าประมาณ ตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งดีเอ่ย ในคาบนี้นะคะ หัวข้อย่อยที่เราจะหาค่าประมาณนั้นจะตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง นั่นเองนะคะ เดี๋ยวก่อน ที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เดี๋ยวครูจะขอทบทวนเรื่องทศนิยมก่อนนะคะ เกี่ยวกับค่าประจำหลักนะคะ ว่าหลักแต่ละหลักของเลขทศนิยมนั้น เป็น เรียกว่าหลักอะไรกันบ้างนะคะมาดูจาก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่จุดห้าหกเจ็ด เหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะคาบแรกครูได้บอกแล้วนะ เวลาอ่านเลขทศนิยม ตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยม เราจะอ่านแบบเรียงตัวนะคะ ก็คือ ห้า หก เจ็ด นะ เราจะไม่อ่านว่า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อ่าทีนี้มาดูตัวเลขแรกเลย ตัวเลขสี่ที่อยู่หน้าจุดตัวแรกก็คือหลักหน่วยนั่นเอง มีค่าเท่ากับสี่ ต่อไปเลขสามอยู่ในหลักสิบอ่ามีค่าเท่ากับสามสิบ ต่อไปเลขสองอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับสองร้อยอ่าต่อไปเลขหนึ่งอยู่ในหลักพันอ่าได้ไหมคะอ่าทีนี้มาดูต่อตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยม ตัวแรกเลยก็คือเลขห้าเลขห้านี้จะอยู่ในตำแหน่ง ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งอ่าหลักของมันเราจะเรียกว่าหลักส่วนสิบนะคะอ่าจะไม่เริ่มที่หลักส่วนหน่วยนะคะ หลักส่วนหน่วยไม่มีนะ อ่าก็คือเริ่มที่หลักส่วนสิบ ต่อไป เลขหกอยู่ในตำแหน่งที่สองก็คือทศนิยมตำแหน่งที่สองอยู่ในหลักส่วนร้อย อ่าและสุดท้ายเลขเจ็ดอยู่ก็คือในตำแหน่งทศนิยมตำแหน่งที่สามก็คือหลักส่วนพันนั่นเอง อ่าเมื่อกี้เราได้ทบทวนเกี่ยวกับค่าประจำหลักแล้วนะคะ ก็คือเกี่ยวกับว่าหลักแต่ละหลักของเลขทศนิยมเรียกว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวอ่ามาทบทวนการหาค่าประมาณของคาบที่แล้วกันหน่อยนะคะว่า เวลาตอบเป็นจำนวนเต็มกับตอบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง อ่า เป็นยังไงแล้ว เดี๋ยวมาทบทวนก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะเรียนวันนี้ อ่า มาดูตัวอย่างแรกเลย อันนี้ครูจะให้เราตอบเป็นจำนวนเต็มก่อน เวลาตอบเป็นจำนวนเต็ม อ่า ให้เลขทศนิยมมา เราก็ต้องตอบ เราก็ตอบเป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนเต็มก็คือตอบไปเลยว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด อ่า ทีนี้มาดู เวลาเราจะตอบ อ่า อย่างที่ครูบอกไปแล้วว่า ถ้า กรณีที่หนึ่ง ถ้าเลขโดดในหลักส่วนสิบเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เราประมาณตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ก็คือในหลักหน่วยนั้นเหมือนเดิม อ่า มาดู ต่อไปกรณีที่สอง ถ้าเลขโดดในหลักส่วนสิบคือ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้เราประมาณตัวเลขที่ขีดเส้นใต้นั้นเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง อ่า มาดูตัวอย่างแรกกันเลย จาก สี่สิบห้าจุดหนึ่ง ให้เรา อ่า ถ้าเป็นเลขทศนิยม แล้วก็ให้เราตอบเป็นจำนวนเต็มแบบนี้ อันดับแรกเลยให้เราพิจารณาเลขในหลักส่วนสิบ หลักส่วนสิบก็คือเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมตัวแรกนั่นเอง ก็คือในตำแหน่งที่หนึ่ง อ่า จากอันนี้ก็คือเลขหนึ่ง อ่า ทีนี้ครูจะวงกลมให้ดู ก็คือ วงกลมที่เลขหนึ่ง อ่า นะ วงกลมที่เลขหนึ่ง ใช่ไหมคะ เพราะอยู่ในหลักส่วนสิบ ทีนี้ต่อไปให้เราไปขีดเส้นใต้ ตัวเลขที่อยู่หน้าจุดก็คือหลักหน่วยนั่นเอง ตัวเลขที่ครูวงกลมนี้มันอยู่ตรงกับกรณีที่หนึ่ง ดังนั้นให้เราประมาณตัวเลขที่ขีดเส้นใต้นี้เหมือนเดิมเลย ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็จะต้องตอบว่า สี่สิบห้า อ่า เห็นไหมคะว่าเวลาตอบเป็นจำนวนเต็ม ก็คือจะไม่มีจุดทศนิยมแล้วนะคะ อ่า โอเค ตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่าง อ่า อันนี้จาก หนึ่งร้อยจุดหกเจ็ด เวลาพิจารณาให้เราไปดูตัวเลขที่อยู่ในหลักส่วนสิบ จาก หนึ่งร้อยจุดหกเจ็ด ตัวเลขที่อยู่ในหลักส่วนสิบ ก็คือเป็นเลข หก นั่นเอง เลขเจ็ด ข้างหลังเราไม่ต้องไปสนใจแล้ว เพราะเราจะพิจารณาแค่ตัวเลขที่อยู่ในหลักส่วนสิบ นะคะ อ่า ทีนี้ต่อไปก็ให้เราไปขีดเส้นใต้ตัวเลขที่อยู่ในหลักหน่วยก็คือหน้าจุด อ่า ทีนี้จากข้อนี้มันตรงกับกรณีที่สองนั่นเอง ถ้าเลขโดดในหลักส่วนสิบเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้เราประมาณตัวเลขที่ขีดเส้นใต้นี้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง ดังนั้นจากตัวเลขที่ครูขีดเส้นใต้เราจะต้องเพิ่มอีกหนึ่ง ดังนั้นเวลาตอบก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง นั่นเอง เข้าใจไหมคะ อ่า โอเคไหม อ่า เมื่อกี้เราทบทวนการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มไปแล้ว ต่อไปมาทบทวนการหาค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกันต่ออีกนิดนะคะ อ่า จากตัวอย่าง การพิจารณาจะคล้ายๆกันกับ อ่า หาจำนวนเต็มเมื่อกี้ แต่ กรณีที่เป็นเลขทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนั้นก็คือ เราจะพิจารณาเลขโดดในหลักส่วนร้อย อ่า ถ้าเป็นจำนวนเต็มเมื่อกี้เราพิจารณาเลขโดดในหลักส่วนสิบใช่ไหมคะ อ่า แต่อันนี้เป็นให้ตอบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราจะพิจารณาเลขโดดในหลักส่วนร้อยนั่นเอง ก็คือถ้ากรณีที่หนึ่งบอกว่าถ้าเลขโดดในหลักส่วนร้อยคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เราประมาณตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ก็คือครูจะขีดเส้นใต้ตัวเลขที่อยู่ในทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งเหมือนเดิม อ่ากรณีที่สอง พิจารณาถ้าเลขโดดในหลักส่วนร้อย คือ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้เราประมาณตัวเลขที่ขีดเส้นใต้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง อ่ามาดูจากตัวอย่าง สี่สิบห้าจุดหนึ่งสาม อ่า เราก็ไปพิจารณาเลขโดดในหลักส่วนร้อย หลักส่วนร้อยของเราก็คือจะเป็นเลขสามนั่นเอง ทีนี้ให้เราขีดเส้นใต้ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเลขสามก็คือเป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง ก็คืออยู่ในหลักส่วนสิบ ทีนี้ จากที่ครูวงกลม มันเหมือนกับกรณีที่ หนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ให้เราตอบเหมือนเดิม ดังนั้นคำตอบก็จะได้ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง อ่ะ เห็นไหมว่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแล้ว คำตอบที่ได้ต้องเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ต่อไปจาก หนึ่งร้อยจุดหกเก้าสอง อ่า ให้พิจารณาเลขโดดในหลักส่วนร้อย หลักส่วนร้อยของเราก็คือเลข เก้า นั่นเอง ส่วนเลขสองที่อยู่ข้างหลังไม่ต้องไปสนใจใช่ไหมคะ เพราะเราสนใจเฉพาะเลขโดดที่อยู่ในหลักส่วนร้อย ก็คือตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมตัวที่สองนั่นเอง อ่า เราเรียกว่าหลักส่วนร้อย ทีนี้ ก็ให้เราไปขีดเส้นใต้เลขหก อ่า ทีนี้กรณีนี้มันตรงกับกรณีที่สองก็คือ อะไรคะ ถ้าเลขโดดในหลักส่วนร้อยคือ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้เราประมาณตัวเลขที่ขีดเส้นใต้นั้นเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง จากเลขหก เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง ก็กลายเป็นเลขเจ็ด อ่า ดังนั้นเวลาตอบก็จะได้ หนึ่งร้อยจุดเจ็ด อ่า พอจะได้ไหมคะ ได้นะ อันนี้ถือว่าเป็นการทบทวนเนื้อหาที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาหาค่าประมาณของทศนิยมที่ต้องตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งกันเลยนะคะ ว่าจะตอบยังไงเอ่ย เดี๋ยวครูยกตัวอย่างมาให้เหมือนเดิม ตัวอย่างที่ให้มาเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง แต่ให้ตอบเป็นสองตำแหน่ง เหมือนเดิมเลย ศูนย์จุดสองสามหนึ่ง ก็คือจะเป็นทศนิยมที่อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสองสาม กับ ศูนย์จุดสองสี่ ทีนี้ ศูนย์จุดสองสามหนึ่ง อยู่ใกล้กับใครมากกว่า จากที่ครูวงกลม สรุปแล้ว ศูนย์จุดสองสามหนึ่ง อยู่ใกล้กับ ศูนย์จุดสองสาม ดังนั้น เวลาตอบ เราต้องประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งที่น้อยกว่านั่นเอง ก็คือตอบไปเลยว่า ศูนย์จุดสองหนึ่ง มีค่าใกล้เคียงหรือว่าอยู่ใกล้กับ ศูนย์จุดสองสาม มากกว่า นั่นเอง ต่อไป ศูนย์จุดสองสามหก เป็นทศนิยมที่อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสองสาม และ ศูนย์จุดสองสี่ แล้วก็เป็นทศนิยมอะไรคะ ที่อยู่ใกล้กับ ศูนย์จุดสองสี่ มากกว่า ดังนั้นตอบไปเลยว่าค่าประมาณ ทศนิยมสองตำแหน่งของ ศูนย์จุดสองสาม คือ ศูนย์จุดสองสี่ นั่นเอง ทีนี้ข้อตกลง ข้อตกลงเหมือนเดิม ข้อสรุปก็คือถ้าเลขโดดในหลักส่วนพันน้อยกว่า ห้า ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งที่น้อยกว่าจำนวนนั้น และ ศูนย์จุดสองสามหก ถ้าเลขโดดในหลักส่วนพันมากกว่าหรือเท่ากับ ห้า ขึ้นไป ก็คือ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้เราประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งที่มากกว่าจำนวนนั้น โอเคนะคะ
อ่า ต่อไปเดี๋ยวเรามาหาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งกันนะคะ อ่า จากตัวอย่างแรกข้อหนึ่งครูให้มาเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกสอง อ่า ก็คือแบบนี้เราเรียกว่าเป็นทศนิยมเลขทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ แต่ให้ตอบแค่สองตำแหน่ง ดังนั้นเวลาตอบเป็นสองตำแหน่ง ตัวเลขที่อยู่หลังจุดจะมีแค่สองตัว ทีนี้ในการตอบก็คือให้เราพิจารณาง่ายๆเลย หลักการพิจารณามันจะคล้ายๆกันกับการตอบเป็นจำนวนเต็มและทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง แต่ในกรณีที่ให้ตอบเป็นสองตำแหน่งนี้ก็คือเราจะพิจารณาเลขโดดในหลักส่วนพัน หลักส่วนพันก็คือตัวเลขที่อยู่หลังจุดตัวที่สาม อ่า มาดู ถ้ากรณีที่หนึ่งอ่ากรณีที่หนึ่งบอกว่าถ้าเลขโดดในหลักส่วนพัน หลักส่วนพันก็คือตัวเลขที่อยู่หลังจุดตัวที่สาม คือหนึ่งอ่าคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เราประมาณตัวเลขที่ขีดเส้นใต้อ่าตัวที่ขีดเส้นใต้ก็คือจะเป็นทศนิยมตำแหน่งที่สอง ก็คือตัวเลขที่อยู่หลังจุดตัวที่สอง ให้ตอบเหมือนเดิม แต่ถ้ากรณีที่สองบอกว่าถ้าเลขโดดในหลักส่วนพันก็คือตัวที่อยู่หลังจุดตัวที่สาม เป็นเลข ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้เราประมาณตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ทศนิยมตำแหน่งที่สองเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอ่ามาดูจากตัวอย่างข้อหนึ่ง ก็คือเวลาพิจารณาให้เราไป อ่าสมมติครูวงกลม ตัวที่สามก็คือให้เราพิจารณาเลขโดดในหลักส่วนพันก็คือตัวที่สามอ่าตัวที่สามของครูคือเลขสองอ่าครูวงกลมให้ดูนะคะอ่าเลขสองทีนี้เราดูเลขสองของเราว่าตรงกับกรณีที่หนึ่งหรือกรณีที่สองอ่าซึ่งตรงกับกรณีที่หนึ่งดังนั้นตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ให้เราตอบเหมือนเดิมอ่าตัวเลขที่ขีดเส้นใต้เราไปขีดเส้นใต้ในตำแหน่งที่สองก็คือ ตัวเลขที่อยู่หลังจุดตัวที่สองนั่นเอง ทีนี้ให้ตอบเหมือนเดิม ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็จะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ หก นั่นเอง อ่าต่อไปข้อสองกันนะคะ ข้อสองจาก สิบสองจุดสามสี่ศูนย์ อ่าตำเลขทศนิยมสามตำแหน่งให้ตอบเป็นแค่สองตำแหน่งอ่ามาดู เวลาพิจารณาเหมือนเดิมก็คือให้ไปพิจารณาเลขโดดในหลักส่วนพัน หลักส่วนพันก็คือเลขศูนย์นั่นเอง ต่อไปให้เราไปขีดเส้นใต้ เลขสี่ อ่าทีนี้เลขศูนย์ของเราตรงกับกรณีที่หนึ่งดังนั้นเลขสี่ตรงนี้ให้ตอบเหมือนเดิมอ่าและคำตอบก็จะได้เป็น สิบสองจุดสาม สี่ นั่นเอง อ่าต่อไปข้อสาม พิจารณาเลขโดดในหลักส่วนพัน หลักส่วนพันก็คือเลขเจ็ดใช่ไหมคะอ่าเลขเจ็ดทีนี้เลขเจ็ดของเราตรงกับกรณีที่สองดังนั้นตัวเลขที่ขีดเส้นใต้อ่าขีดเส้นใต้เลขหก ก็คือในตำแหน่งที่สอง ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้จะต้องเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งก็คือจากหกบวกอีกหนึ่งก็กลายเป็นเจ็ดอ่าดังนั้นคำตอบที่ได้ก็จะเป็น สี่สิบห้าจุดหนึ่ง เจ็ด อ่าต่อไปข้อสี่ ห้าสิบห้าจุดสองศูนย์แปด อ่า ต่อไปพิจารณาเลขโดดในหลักส่วนพัน หลักส่วนพันก็คือเลขแปด อ่า เลขแปดตรงกับกรณีที่สอง ดังนั้นให้เราไปขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้ตรงที่เลขศูนย์ เลขศูนย์จะต้องเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง อ่า จากเลขศูนย์ก็จะกลายเป็นเลขหนึ่ง ดังนั้นเวลาตอบก็จะตอบว่า ห้าสิบห้าจุดสองหนึ่ง นั่นเอง อ่า ต่อไปข้อห้าค่ะ ข้อห้า แปดจุดหนึ่งเก้าเจ็ด อ่า ไหนลองนักเรียนช่วยกันคิดสิคะว่า ตัวที่ครูจะวงกลมคือเลขอะไรคะ อ่า ก็คือเลขเจ็ดนั่นเอง เพราะอยู่ในหลักส่วนพัน ต่อไปเลขเจ็ดของเราตรงกับกรณีที่สอง ดังนั้นตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ก็คือจะต้องขีดเลขเก้าใช่ไหมคะ เลขเก้าจะต้องเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง เก้าบวกอีกหนึ่งกลายเป็นสิบใช่หรือไม่ ดังนั้นเราต้องไปทดกับตัวข้างหน้าใช่ไหมคะ อ่า เก้าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งกลายเป็นสิบ ดังนั้นเราก็เขียนเลขศูนย์แล้วก็ไปทดหนึ่ง ตัวที่อยู่ข้างหน้าเลขเก้าอีกหนึ่งก็จะกลายเป็นคำตอบก็จะกลายเป็น แปดจุดสองศูนย์ นั่นเอง อ่า ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วข้อหก อ่า วันนี้เอาหกตัวอย่างนะคะ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์แปดสี่ อ่า หลักส่วนพันของเราก็คือเลขสี่นั่นเอง ทีนี้เลขสี่ตรงกับกรณีที่หนึ่ง ดังนั้นตัวเลขที่ขีดเส้นใต้คือเลขแปด ก็จะต้องตอบเหมือนเดิม อ่า ดังนั้นเวลาตอบก็จะตอบว่า หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์แปด อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างหกข้อที่ครูให้มานะคะ อ่า จากการตอบของเรา
อ่า ทีนี้เรามาดูข้อสรุปนะคะ ข้อสรุปก็จะคล้ายๆกับที่ผ่านมาที่เราหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม เป็นจะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง อ่า อันนี้เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ก็คือถ้าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราจะพิจารณาเลขโดดในหลักส่วนร้อย ใช่ไหมคะ อ่า แต่วันนี้เราตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ก็คือเราจะพิจารณาเลขโดดในหลักส่วนพัน นอกนั้นก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างเลย โอเคนะคะ อ่าเดี๋ยวมาถึงช่วงพัฒนาความรู้ของพวกเรากันนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เราตอบค่าประมาณ จากสไลด์ที่ครูให้นะคะ ว่าจะตอบว่าเท่าไหร่ดีโดยดูจากเกณฑ์ที่ครูให้มาต่อไปนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยอืม จาก หนึ่งจุดสองหกแปด ให้ตอบเป็นค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งได้ตามข้อใดเอ่ย หนึ่งจุดสองหก หรือ หนึ่งจุดสองเจ็ด อ่าบอกแล้วนะคะว่าการพิจารณาคล้ายๆกับคาบก่อนเลย แต่คาบนี้เราจะพิจารณาเลขโดดในหลักส่วนพันนั่นเองอ่าไหนให้เวลาคิดก่อนตืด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 อ่าโอเคมาพิจารณาพร้อมกันเลยนะคะ เวลาพิจารณาให้เราไปดูตัวเลขในหลักส่วนพันก่อนคือเลขอะไรเอ่ยเลขแปดนั่นเอง ทีนี้เลขแปดครูบอกแล้วว่าพอเราพิจารณาปุ๊บให้ดูว่าเป็นกรณีที่หนึ่งหรือกรณีที่สองกรณีที่หนึ่งถ้าเป็นเลขศูนย์ถึงสี่ให้เราตอบตัวเลขที่ครูขีดเส้นใต้เหมือนเดิม กรณีที่สองถ้าเป็นเลขห้าถึงเก้าให้เราตอบตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ในตำแหน่งที่สองนั้นเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดังนั้นข้อนี้จากหกก็จะต้องเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งกลายเป็นเจ็ดดังนั้นคำตอบคือ หนึ่งจุดสองเจ็ด นั่นเองอ่าโอเคข้อไปให้เวลาคิดก่อนนะคะ สี่จุดห้าศูนย์ หรือ สี่จุดห้าหนึ่ง พิจารณาเลขโดดในหลักส่วนพันของเราจะเป็นเลขสี่นั่นเอง ทีนี้เลขสี่คือกรณีที่หนึ่งถ้าเป็นเลขศูนย์ถึงสี่ตัวเลขในหลักส่วนร้อยก็คือตัวที่ครูขีดเส้นใต้นี้เหมือนเหมือนเดิมนั่นเองใช่ไหมคะอ่าดังนั้นข้อนี้ตอบ สี่จุดห้าศูนย์ นั่นเอง ข้อไทยจาก หนึ่งจุดเก้าหกห้า ให้เวลาคิดก่อนปึ๊ดครูจับเวลานะคะให้เราคิดก่อนว่าจะเลือกตอบอันไหน พิจารณาเลขโดดในหลักส่วนพันก็จะเป็นเลข ห้า นั่นเอง ทีนี้เลขห้ามันคือกรณีที่สอง ถ้าเป็นเลขห้าขึ้นไป ให้เราขีดเส้นใต้ตัวเลขในตำแหน่งที่สองก็คือหลักส่วนร้อย ก็คือถ้าเป็นเลขห้าขึ้นไปให้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นจากเลขหกก็จะกลายเป็นเลขเจ็ด คำตอบคือ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด อ่า ต่อไปข้อถัดไปเลย ข้อถัดไป เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์สาม พิจารณาเลขโดดในหลักส่วนพันคือเลขอะไรคะ อ่า จับเวลาก่อนว่าจะเลือกคำตอบไหนดี อ่า ได้คำตอบในใจหรือยังคะว่าเลือกอันไหน อ่า มาดูว่าที่เราเลือกจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง อ่า โอเค พิจารณาเลขโดดในหลักส่วนพันได้แก่เลขสามนั่นเอง ต่อไปเลขสามมันคือกรณีที่หนึ่ง ถ้าเป็นเลขศูนย์ถึงสี่ให้เราไปขีดเส้นใต้ตัวเลขในหลักส่วนร้อยก็คือหลักส่วนร้อยนี้ก็คือจะเหมือนเดิมนั่นเอง ดังนั้นคำตอบก็คือ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ อ่ะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้ว อ่า ข้อนี้ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะให้เราเลือกตอบ อ่า ไหนลองเลือกตอบก่อนสิ จับเวลากันนะคะ อ่า ได้คำตอบแล้วมาดูว่าที่เลือกแล้วถูกหรือไม่ จาก สี่จุดเก้าเก้าสาม พิจารณาเลขโดดในหลักส่วนพันก่อนคือเลขสามนั่นเอง ต่อไปไปขีดเส้นใต้ อ่า เลขสาม มันคือกรณีที่หนึ่ง ก็คือถ้าเป็นเลขศูนย์ถึงสี่ให้เราไปขีดเส้นใต้เลขในตำแหน่งที่สองก็คือหลักส่วนร้อย ก็คือเหมือนเดิมนั่นเอง ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็จะเป็น สี่จุดเก้าเก้า นั่นเอง อ่า เป็นยังไงคะกับการเล่นเกมของครูประมาณห้าข้อนะคะ พอจะเข้าใจไหมเอ่ย อ่า ถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวครูจะฝากให้เราไปทำในแบบฝึกหัดเล่มที่หนึ่งนะคะ อ่า โอเค เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะนะคะ จากที่ได้เรียนมานะคะ โอเคค่ะ เล่นเกมพัฒนาความรู้เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย ถ้าสนุกนะคะ นักเรียนจะต้องไปเพิ่มทักษะความรู้ด้วยการทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะอ่าโอเคคาบนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คาบหน้านะคะเด็กๆอ่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์